แต่เป็นเงินงานเอื้อยก็ยังบ่มีแล้ว
อืม
โดยพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุพรคือเก่าเด้อเพื่อนพี่น้อง โดยเพื่อนพี่น้องมื้อนี้บ่าวคำกะอ่าได้มาอยู่ที่บ้านหนองเป็ดเพื่อนพี่น้องเอ้ยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละอ่าก็ได้มาหาครอบครัวของเอื้อยเอื้อยเอื้อยหยังบ่จิต
เอ้ยบุญเนาะ
เอื้อยบุญบ่
โดยโดยอ่ะพี่น้อง
อ่า
สบายดีเด้อเนาะสบายดี่อ่ะมาตา
แม น
สบายดีเด้
สบายดี
อจ้า
มาสิพากันขี่เรือไปหาเอ้ยบุญพี่น้องเอ้ย
ก็มานำกันกันเพื่อนพี่น้อง แม่น
แม่นแม่น
ทางบ่คำก็ยังบ่เคยไปเทื่อเพื่อนพี่น้อง
อ่า
แม่นแม่นแม่น
น้ำหลายๆเนาะ
น้ำหลายขนาดโอ้เพื่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้
ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยไป
ไปติดตามมาชมกันเลยเนาะโอเคโอเคไป
แม่นแม่นไปรับชมรับฟังนำกันโอเค
อ่าส่งเนาะเพิ่นว่าลมมันแฮงเพิ่นว่าอ่าย่านทางอ่าบอต้าอ่าหรือว่าทางทีมงานเฮาน่ะก็คือบ่เป็นพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
อ่าสบายดีได้เด้อเนาะ เด้อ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 มา
น้ำหลายดิ
คอยเป็นกัน
ลมอีก
อ่าบ่คำจะตีเด้อบ่คำเด้อเนาะ
บ่ได้ตีงแล้ว
อ่าตอนนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องอ่ากำลังเนาะอ่าสิได้เนาะพ่อพี่น้องคำว่าคนนานาพายปิดเนาะเอาสัตว์โขกๆไปเนาะพี่น้องเนาะสัตว์นานาตรวจๆไปเนาะนี่เออ
น้ำหลายขนาดพ่อพี่น้อง
คันว่าสิมาแบบทางนานาทีมงานเฮาบัดย่านแบบว่าเขาเครือบ่เป็นแม่นบ่
แม่น
ย่านลมพัดเนาะอ้ายเนาะโอ้เนาะ
เรือน้อยเพิ่นว่าเนาะ
น้อยว่า
อ่า
อ่าตัว
เอากำไก
เลิกน้อยๆเนาะแม่นบ่นี่
เพิ่นไปเทื่อเพิ่นพี่น้องได้ลูกพ่อพี่น้องก็ไป
เมื่อบ้าน ปลาปลาเลยเนาะ
อ่าเยี่ยมไปยามเบิ่งนะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
นักบ่อย นักเด้อ ลงเนาะโอ
โอเคพ่อพี่น้องไป
้
โอ้ถือว่าคนนั้นสสมว่าคนพายเป็นนี่เนาะ
คำว่าเฮาโอ้ยบัดมาบ่จิตบ่บ่ขี่แล้วบ่คำไปบัดนี้
โค้งพุ่นวะ
โค้งเด้อบัดนี้เด้อรู้สึกว่าแบบแม่นๆๆรู้สึกแบบย้านๆเนาะพี่น้องเนาะเอ่อน้ำเด้
คือกัน แม่นแม่นแม่น ลมแฮง
ลมแฮงเด้พี่น้อง
ลมแฮงลมแฮง
โอ้โดยๆก็คือสิอ่าประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เฮ็ดได้บาดนี้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ขึ้นเด้อเนาะบัดนี้เนาะโอ
แป๊บหนึ่งเด้อว่าอ๋อลม
้ มาอยู่ทางตารางก็บ่ได้
สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีสบายดีหมอคำขึ้นเทิงเทิงเสียงเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยเสีย
เพราะว่ามันลมเรื่อย
ลมดีพี่น้อง
สบายอยู่ทางตารางย่านบ่ไหวนะ
แม่
ขออนุญาตขึ้นเด้อ
โอ้ยขึ้นแล้วนะเอ้ย้
โอ บาดนี้ก็อ้าวหนทางนี่ก็อยากอันน่ะยากพอสมควรเนาะมานี่เนาะ
แม่นน่ะเอ้ยยากนี่นะเอ้ยฝนตกแล้วก็ไปเนาะก็ยาก
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
นั่งนั่งอยู่ทางอันน่ะในที่แหละพี่น้องเพราะว่าอันคันสิพากันนั่งลงตารางนี่ย้านแบบอ่าลมพัด
โดย
ลม
ย้านเสียงบ่แจ้งแน่พี่น้อง
ลมแฮง
แม่นนะ
โอเคโอเคเอาเลยอะโอเค อ่าเป็นจังไดบัดนี้เนาะโชคหมานเป็นพระเอกหรือว่านางเอกมื้อนี้
<chuckles>
เป็นนางเอก
นางเอกแน่เนาะพ่อพี่น้อง
นางเอก อาได้ลูกสาวซ้ำพ่อแม่พี่น้อง
ได้ลูกสาวเนาะ
อ
โดย
ได้จักอันน่ะมื้อแล้ว
า
หากได้ทิศหนึ่งนางเอ้ยเจ็ด
ทิศหนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่งเจ็ดมื้อบ่
หมื่นโดย โดย
อ๋อ
เป็นจังไดออกยากอยู่บ่
ป้าเอ่ยหมดเงินหลายนะแต่เอ่ยไปหายืมน้ำผ่อน
หมดเงินหลาย ยืม
โดยหมดเงินล้านสี่แสน
โอ
อ
แต่เอ่ยยืมน้ำ
้
า
ป้า เพราะว่าเงินโดยเงินเอ่ยบ่พอเอ่ยได้แต่เงินสี่แสน
ยืมน้ำป้า
อ
โอ
โตล้านน่ะยืม
า
้
น้ำป้าเพิ่น
ไปไปนี่คือไปอันน่ะไปได้อยู่ไสก็
เอื้อยไปสุขศาลาบ้านพีนเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นว่าลูกใหญ่เกินกำหนดเพิ่นว่า
อ
โอ
เพิ่นก็
้
า
เลยส่งโรงหมอเมือง
ไปห้องหมอเมืองคุณบ่นี่น่ะ
โดย แล้วไปโรงหมอเมืองเพิ่นว่ามีแนว ครบเพิ่นว่าอุปกรณ์ครบเพิ่นว่าถ้าได้เกิดได้สุขศาลาเพิ่นว่าถ้าเป็นอิหยังมาแล้วย้านเพิ่นติเพิ่น
โอ้
อ
ว่า
โอ
า
ลูก้เอื้อยก็สี่โลปลาย
กิโลพุ่นบ่
สี่โล
โดย
อ๋อสมว่าท้องเพิ่น
อ๋อ
และ
ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
แม่นและเกือบเพิ่นได้ผ่าตัดนะเอ้ยเอื้อยก็
เนาะ
เกือบได้ผ่าตัดบ่
ตกใจโดย แต่เอื้อยก็ไปขอดอยู่ห้องหมอใหญ่แล้วเพิ่นก็ซอยเอื้อย
อา
เพิ่นซอยสุดความสามารถของเพิ่น
อา ๆ ๆ
พอลูกเอื้อยสิเกิดได้โดย
เพิ่นว่าผ่าตัดได้เอ้ยผ่าตัดนี่คือสิเบิดหลายบ่
ถ้าผ่าตัดเพิ่นก็ยังบอกขายงัวขายควายเป็นโตเพิ่นบอกเอื้อยแต่เอื้อยสิขายหยังเอื้อยบ่มีเอื้อยว่า
อ๋อ แม่น ๆ
แต่เป็นเงินล้านเอื้อยก็ยังบ่มีแล้ว
อืม เป็นเงินล้านบ่เดี๋ยวนี้
โดย
เป็นหนี้เด้เดี๋ยวนี้
หนี้เอื้อยก็มีข้าวกินเอื้อยก็บ่มี เอื้อยก็เลยกลุ้มใจ ความทุกข์ของเอื้อยน้องเอ้ยบ่ผ่านบ่พ้นจักเทื่อ
โอ้
เอื้อยเสียใจ
เออแล้วพ่อกับแม่เด้หาเดี๋ยวนี้
เพราะว่าความทุกข์ของเอื้อยพ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ได้ลงมาเพิ่นบ่มีเงินการค่ารถ
โอ้
เพิ่นรู้อยู่บ่
โอ้อยู่
โอ
เพิ่นก็ลงมาบ่ได้เพิ่นว่าแม่ก็เฒ่าแก่เงินแม่ก็บ่มีสิลงไปเยี่ยมเพิ่นว่า
้ โอ้
ลูกต้องสู้เด้อเพิ่นว่า
ไป
จั่งสิมีหนี้มีสินถ้า
ลงมาสบายดีไอ้จ้า โอ้ย
เอื้อยแข็งแรงต่อไป
อ่า อ่าสบายดีเอ้ยโอ
โอ้โดยๆอ้าวสบายดีเด้อบ่
จ้าส้
ย
ต้าเนาะสบาย
บายดี
จ้าจ้าโอ้ยเป็น
ดีสบายดีเนาะ
ยับไปบ่จิต
จังไดเด้บาดนี้เนาะ
โอ้อุกใจบ่ต้าเอ้ยกลุ้มใจบัดนี้เนาะ
ใจบ่
แม่น ๆ
โอ้ โอ้เอ้ยเพิ่นอุกใจ
โดยๆก็คืออันน่ะ
ยับไป
เรื่องอ่าได้ไปคลอดทางอ่าน้องเพิ่นนี่ก็เรื่องอ่าเป็นหนี้เป็นสินแม่นบ่
แม่น
โอ้
มีสินก็บ่ได้น้อยน้องเอ้ยเป็นล้านเอื้อยจักสิหาแบบใด
โอ้
ฝนตกแต่ละมื้ออ้ายก็เก็บทานพอได้ซื้อข้าวกิน
คือ หนึ่งล้านถ้วนบ่ล้านเท่าใด
แม่นหนึ่งล้านถ้วนนะ
โอ
เอื้อยได้กู้นำเพิ่น
้
ถ้าเอื้อยบ่กู้เอื้อยบ่มีเงิน
อา
ได้เข้าโรงหมอใหญ่
โอ้คือเอื้อยนี่ไปคลอดอยู่ไสก็เพราะว่าน้องยังบ่ทันรู้เลยเนาะ
แม่นๆเพิ่นมานำหลัง
เอื้อยไป
นำหลัง
พี่น้อง
คลอดอยู่โรงหมอใหญ่นางเอ้ยเพราะว่าเอื้อยเขาโรงหมอวันพีนเพิ่นบ่ฮับเอื้อย
โอ
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าลูกเอื้อยใหญ่โพดเพิ่นว่า
้ โอ
โอ
เอื้อย้ก็เลยเพิ่นก็เลยส่งเอื้อยเข้าโรงหมอเมือง
้
โอ
โดย
เข้าโรงหมอเมืองเอื้อยบ่มีใบสำมะโนก็เลยเสียเงินหลาย
้
โอ้แล้วค่าหืดค่ายาน่ะเท่าใดก็
รวมทั้งหมดล้านปลายล้านสี่แสน
โอ้ล้านสี่แสน
ล้านสี่แสน
โด
จ้าๆ โอ้ในแต่เพิ่นก็อ่าแข็งแรงดีอยู่บ่ลูกน่ะ
แต่เนี่ยผู้น้อยก็แข็งแรงอยู่นางเอ้ยปกติอยู่
โอ้ผู้ชายคือผู้ชายนะ
ผู้หญิงนะ
โอ
อ่าผ่านจากการนะที่ว่าบ่ต้าน่ะอันนั้นได้นี่เนาะบ่ต้าว่าผู้ชายเพิ่นว่า
้เนาะ แม่ แม่วิเคราะห์บ่ถูกแล้วใช่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
แม่นๆๆ
โอ
อ่าก็คืออ่าเรื่องข้าวบ่เอ่ยบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้
้
ข้าวเอ้ยก็อึดนางเอ้ยอายจะจูดทานก็บ่ได้ฝนตก
อืม
หากกระจูดได้วานชื่นนี่แดดสองสามมื้อ
เดี๋ยวนี้มีข้าวกินอยู่บ่
ได้น้อยเดียวนางเอ้ย
มาแต่ไสข้าวนี่
เลยขอ
โอ
ไปได้ป้ลาอายเจ้าขอ
โอ
โอ้
เอาปลา
้
ขอเอา
แลกเปลี่ยนเอา
แม่น เอาปลาพูดหนึ่งสองพูดขอนำเพิ่นเพิ่นตักให้
อ่า
ได้เงินคันไปขายเพิ่นว่าบ่มีเงินบ่มีเงินเอาข้าวก็ได้เพิ่
เจ้า
โอ้
นก็ตักข้าวให้ ถุงยางหูน้อยเพิ่นตักให้บางคนก็เพิ่นอีตอนเพิ่นก็ตักให้สองถุงยางหูน้อย
อื
อืมอืมอืม
แล้วเป็นจั่งใดคือเว้าใจเจ้าของว่าเออบ่ผิดจักเทื่อเรื่องความทุกข์ยากลำบากนี่
ม
ก็เพราะว่า เอื้อยทุกข์แบบนี้เนาะคือเขากิน และเอื้อยได้ไปคลอดลูกอีกบ่ได้สิได้ง่ายๆคือหมู่เนาะได้ลูกยากอีก ก็ต้องได้เสียเงินหลายเพราะว่าความทุกข์ของเอื้อยยังบ่วิดเอื้อยก็ยังคิดแบบนั้นน่ะ
ทุกข์นำลำบาก
กลุ้มใจเลยเนาะ
แม่น
อ่าสิหาเงินซื้อข้าวกินก็พอพูด
แม่น
อืม
และบัดคลอดลูกก็ยังมาได้ยากเนาะยังได้คลอดยากอีกยังได้เสียเงินเสียคำอีก
นะ แม่น ยังได้ เสียเงินเสียคำยังได้เป็นหนี้เป็นสินหมู่อีก
อ๋อ
เอื้อยก็เลยกลุ้มใจ
โอ
เจ้าๆ
้ แต่ว่า อ่าทางอ่าครอบครัวเรานี่ก็สิหาเงินซื้อข้าวนี่ก็ทางยากแล้วเนาะอ่ายังมาเป็นหนี้เป็นสินอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ แม่น ทางฝนตกไปสิอ้ายจะจุดถ่านก็จุดยากนางเอ้ยเพื่อสิได้จูด
โอ้
น้ำออกบ่ออีก
แม่นแหล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าอะนะ
แม่น
อา
อาจจะหาก็ได้จูดช่องชะมือแหละจึงได้ติดเตา
โอ
เพราะว่าพายุเข้าเลยๆช่วงนั้นฝนตกเลยๆอ้ายก็เลยจุ
้
หาปลามองช่องดังอ้ายจะใส่ได้มือชี้พูดหาพูดได้ขายเป็นเงิน
อืม
บางเทื่อก็เพิ่นได้เงินมาบางเทื่อก็ได้ข้าวสารมาคันเพิ่นบ่ซื้อเป็นเงินก็เพิ่นเอาเป็นข้าวสาร
โอ้
เจ้า
พอได้แลกกินไปแบบบัดนี้แหละนางเอ้
โดยๆ
อืมอันนี้เนาะ
ย แม่น
สบายช่วงหนึ่งบัดอ่า สบายเพราะว่าบ่มีลูกน้อยเนาะอ่า
แม่น
บัดนี้แฮ่งแฮ่ง
แม่น
บัดนี้บัดมาเพิ่มอีกบัดแฮ่งหนักเข้าไปใหญ่อีก
แม่นแม่น
แม่น
บาดนี้
แฮ่งบวกเข้ากันไปใหญ่เนาะพี่น้อง
ว้าว่ะ
สิ่งที่จริงเอื้อยก็อุกใจนำเขาก็เอื้อยก็พอแห้งเลยน้องเอ้ยยังไปอุกใจเป็นหนี้เป็นสินหมู่อีก
อืม แม่น โดยยืมยืมมาเงินพี่น้องนี่บ่
อ่า
แม่นยืมเงินป้า
โอ้
โอ
โดย
ป้าเอื้อยของผัว
้
โอ
เพิ่นก็บ่มีหลวงหลายดอกเพิ่น
้
บ่มีคือกันแต่เพิ่นอีตน
โอ
อื
เพิ่นว่าถ้าบ่
้
ม
ให้น้องยืมบัดน้องเพิ่นว่า
แม่นแหละเนาะ
ก็เลยช่วยน้องแหน่จักหน่อยเพิ่นว่าเอื้อยก็บ่มีเพิ่นว่า จักสิเฮ็ดแนวใดว่าคันบ่ให้ยืมแบบคือว่าโพดไปน้องเนาะ
มันมันจำเป็นแล้วเนาะ
จำเป็น
อืม
ถ้าจะไปยืมนำคนในเมืองในบ้านเพิ่นก็คือสิบ่ให้ยืมเพิ่นว่า
โอ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ตัดสินใจให้น้องยืมเพิ่นก็บ่มีคือกัน
้ โอ้โดยโดยสิได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้า
อืม
เป็นอ่าจั่งใดซะเอื้อยแบบถ้าลูกนี่ยังนอนอยู่บ่หรือว่าอุ้มมานี่ได้บ่
ได้อยู่เนาะ
ได้บ่อยากเห็นเด้บ่ตาหรือว่าได้
แม่นแม่น
อยากเห็นเนาะ
บ่บ่ตาได้บ่
โอ้จำเพิ่นบ่ให้ก็อุ้มมาเบิ่งเนาะ
อุ้มมาเบิ่งเนาะ
อ๋อแม่นอยากให้ทางเอื้อยแบบว่าอุ้มให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งหั้นนะ
แต่ว่า
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
อ่าอยากแบบอยากรู้เนาะอ่าแม่นๆแท้นี่
อาๆๆเนาะ โอ้ได้จักมื้อแล้วเอื้อยนี่
โอ
หาก็ได้ทิศหนึ่งนะ
้
ทิศหนึ่ง
ทิศหนึ่ง
โดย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 
พ่อแม่พี่น้อง
เอ้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มื่นตามาเมาอยู่เนาะ
โอ
โอ้
เกลี้ยงไปลุยอยู่เนาะ
ยเนาะ
สมพอเพิ่นจั่งว่าได้ยากดอกอันนี้
โดย
ใหญ่เนาะสี่โล
สี่โลเลยบ่ตะ
สี่โลเลยบ่
สี่โลปลายนะ
ป๊าด
ปกติได้ซะบ่ลูกเต้าเพิ่นได้นี่
ปกติเพิ่นนี่สองโลนะเอ้ย
โอ
อืม
นี่สี่โลเนาะเบิ่ง
้
สี่โลแน่ก็จะว่าออกยาก
หาให้กว่าคนน่ะเป็นเดือนเด้พี่น้อง
โอ้
เนาะ
แม่น
ได้ตั้งชื่อให้แล้วบ่นี่ชื่อแนวใดนี่
ชื่อสาวิ
โอ้สาว
สาวิ
สาวิโ
วิ
อ๋
อ
เนาะ
อ
โดย้
เป็นจั่งใดน้องล่ะแพงอยู่บ่น้องน่ะฮะ
จ้าๆ อืม
ผู้หญิงเบิดสามบ่นี่
แม่น
ก
แม่น
ผู้หญิงเบิดเนาะ
ว้าคือหมาน
็
บ่าวต้า
แท้นี่
บ่าวต้าคิดว่าเพิ่นสิได้ผู้ชายเพราะว่าเพิ่นได้ผู้หญิงหลายแล้ว
เนาะ
โอ
ว่า
แม่น
้
เออน้องวิพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอื้อยก็ภูมิใจน้องเอ้ยเพราะว่า
แม่นแม่น
แม่นๆ
เอื้อยสิเอาได้สามคนแล้วเอื้อยก็สิ้จู้เพราะว่าแม่นเพราะว่าเอื้อยคิดใส่ความทุกข์ความยากของเอื้อยมันก็มามากพอแล้วนางเอ้ยถ้าสิเอา
โอ สิยาบ่บัดนี้
แม่นๆ
หลายกว่านี้ก็ยันเลี้ยงบ่คุ้ม
เนาะดีแล้ว
ๆโดย
สามคนนี่เอื้อยก็คิดว่าเอื้อยยังบ่คุ้มแล้วนางเอ้ย
ดีแล้วเนาะ
จ้า
มีแต่
อา
บ่คุ้มนำข้าวนำน้ำนั่นแหละนำเงินนำคำ
ผู้หญิงเบิดพ่อพี่น้อง ลูก เพิ่น
อื
โดย
ม
เพราะความทุกข์ความลำบากของเรา
ปัจ
อืม
อ๋อปัจจุบันนี้เด้อเอ้ยอ่าทางลูกนี่กินนมอ่ากินนมบ่กินนมเราเองนี่บ่
กินนมเอื้อยนะเอ้ยเอื้อยบ่มีเงินซื้อนมปัง
แม่นแหละเนาะอ่าเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่นี่ดีสุด
อ๋อ
แม่น
แล้วอะนะ
โอ้เพราะว่า
แข็งแรงดี
เราก็บ่ได้เอ่อซื้อเสียเงินซื้ออ่านมเนาะ
แม่น
แม่น
แม่นๆๆอีกอย่างก็
อ่าเพราะว่าบางคนน่ะเนาะในกรณีที่ว่าเพิ่นบ่ให้ลูกกินนมตัวเองอะแม่น่ะเป็นโรคนั้นโรคนี้จั่งซี้
โอ
แม่นแม่
นะ
้
น
ย้านลูกติดนำแม่นเพราะว่าถ้าแม่เรามีอันเป็นเป็นเป็นโรคอ่า
แนวนั้นบ่ สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงนี่บ่
แม่นสุขภาพบ่แข็งแรงแล้วเพิ่นบ่อยากให้ลูกกินน้ำนมปานใดจั่งซี้นะเพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวนี้
เลือดเดะเนาะเลือดของแม่เดะอ่า
แม่น แต่ตอนนี้เพิ่นก็กวดคักแน่เพิ่นว่าให้ลูกกินนมได้เพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อ๋อ จ้าๆ
ถ้าว่าสิให้กินนมปังเพิ่นอันว่าสิเอื้อยว่ากินนมปังบ่ได้นะเอ้ยเจ้าคนทุกข์คนยากแต่เพิ่นก็ตรวจเลือดเอื้อยคักแน่แล้วเพิ่นก็ว่ากินนมพ่อได้เพิ่นว่าบ่เป็น
อ๋อ
อ่า
หยังเพิ่นว่า
ว้ามื้อนี้เนาะจะคือคนได้เป็นเดือนนี่เด้พี่น้อง
อ๋อ
<laughs>
เนาะ
แล้วก็แบบสมบูรณ์แบบเนาะ
<laughs> เนาะป๊าเป็นแต่รักแต่ชัง
อื ม
น้องวิ
ขนาด
สิบเดือนนางเอ้ยเอ้ย
พ่อพี่น้อง
โอ
อุ้มท้อง
สิบ้พู
สิบเดือน
แม่นเคยไปอีโกสิบ
พุ่นบ่ตา
เจ้า
เดือน
ปกติเพิ่นเก้าแล้วว่ะ
เก้า
เก้า
แม่น
เนาะเก้าแปดอันนี้สิบ
เดือน
เดือน
โอ
เลยอ้าโต
เอ้ยจนย่างบ่ได้ไปบ่เป็นนางเอ้ย
อืม
ดึกแท้พี่น้องสิบเดือน
คำคูณคำคูณเนาะเออ
เอ้าเอ้ยยินดีนำเด้อเด้อเนาะ
แม่นแม่น
โดยดีใจนำ
อ่ามามื้อนี้เนาะเอ้ยก็แบบอ่าบ่ได้มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นมาดอกเนาะอ่ามีแต่แบบว่าทางพวกน้องเนาะอยากมาเยี่ยม
ใจหลายๆโดย แม่นนะ
แม่นแม่น
มายามเอ้ยเด้อเนาะ
นี่
แม่นนะ
เพราะว่ามานำกันกับ
อ๋อ
เออก็ขอบใจหลายๆโดย
บ่าวแสนเพิ่นเนาะบ่าวแสนเพิ่นก็ยังอยู่ฝั่งเพื่อนของเอลี่เนาะ
เพิ่นมีเวียกทางนั้นเลย
อ่า เอ้าว่าเอลี่ว่าเอ้ยบุญเพิ่นอ่าคลอดลูกก็ได้ว่า
แม่น แม่น
แม่น
เอ้าเนาะก็มาเยี่ยมเบิ่งบัดแม่นอีหลีพี่น้อง
แม่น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 
บ่าวต้าก็ตกใจเนาะขึ้นมาตอนชีวิตอะนะขึ้น
ก็ได้เจ็ดมื้อนะเอ้ย
ให้
โดย
มาบัดเห็นเออน้ำหูน้ำตาอยู่เอ้าเป็นหยัง้เนาะ
บ่ โอ โดยโดยโดย
อ่า
โดย
คิดคิดวันๆอยู่เด้เอ้าเป็นหยังอะนะ
โอ
โดย
อ๋อ้ว่าแต่เอาวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะนะทอ
โดย
มาอุกนำมาเป็นหนี้เป็นสินแล้ว
เป็นหนี้เป็นสินเนาะ
แม่น
ก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำ
โดย
อ่า
แต่ว่าคือเว้าแหละเนาะพ่อพี่น้อง
ใคร โดยใครแน่ทว่าเป็นหนี้พี่น้องตัวเองเนาะ
อ่า แม่นแม่น
โดย
อ่า
แม่น อ่ามีแต่ว่าสู้จั่งใดเอ่ย
แม่น
ก็เรื่องอ่าพ่อกับแม่เพิ่นก็รู้อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้อ่าเพิ่นก็บอกว่าอ่าสู้เอาเนาะ
แม่น โดย
อื
โอ
ม้
พ่อกับแม่เพิ่นน่ะมาบ่ได้เนาะ
แม่นเพิ่นหันบอกเอื้อยว่าลูกเอ้ยแม่กับพ่อมาบ่ได้น้องก็ยังบ่เซาเพิ่นว่าถ้าสิหาเงินลงไปหาลูกบัดมันแพงค่ารถก็สองสามแสนเนาะ
น้องน้องเป็นหยังเกาะ
อ๋อ
แต่เอื้อยเว้าสู่น้องฟังเด้ว่าน้องขาหักเด้
โอ
โอ
เพิ่นยั
้
อ๋อ
งบ่เซา
ยังบ่เซา
้
แต่แต่เดือนหกเพิ่นตกกาเนาะขาหัก
เจ้าเจ้า
เพิ่นก็ยังบ่ได้ช่วงบ่ได้เซาและพ่อแม่ก็มีแต่หาเงินปัวเพิ่น
โอ
และเอื้อยเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วพ่อแม่เพิ่นสิช่วยเอื้อยบ่ได้เพิ่นว่า
้
โอ
บ่มีเงิน้เพิ่นว่า
อืม
มีแต่ผัวกับเมียเนาะอ่าสู้กันเองนี่แหละเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เจ้า
โดยและพ่อกับแม่ก็บอกว่าสู้ต่อไปลูกเอ้ยเป็น
แม่นแม่
อืม
ทุกข์ที่ยากอะเราต้องสู้ลูก
เนาะ อ่าเพื่อนของเพิ่นอ้ายเพิ่นก็หากล้วยน้ำกล้วยในลูกล้นอยู่
แม่น
แม่น
เนาะย่างปูย่างปลาอยู่
มีย่างปูย่างปลาพร้อมน่ะเนาะ
กินข้าวแล้วบ่ซะเอื้อย
โอ้ยเนาะ
เอื้อยยังบ่ทันกิน
ฮะ
โอ
มีแต่น้อง
ได้ได้หยัง
้
กิน
กิน
มีแต่ปลาแห้งอะไร
ปูปลา
อ
สองสาม
นี่แหละ
า
โต
เนาะช่วงนี้บัดพายุเข้าระมัดระวังอย่าได้เนาะเถียงกันน้อยๆซะ
แม่น
แม่นแม่น
อันระมัดระวังนี่ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำเด้ออันตรายแฮงดีได้น้ำนี่เป็น
แม่น
ทั้งน้ำทั้งมัน
ตาย้านเนาะ
แม่น
แม่นๆ
สิหอบไปนี่แหละถ้ามันมาแห้งๆนี่เนาะ
แม่นๆ
แม่นเอื้อยก็ย้านเที่ยงเลยก็ปานนั้นแหละนะเอ้ยหักเพนั่นแหละ
โอ้ เจ้า
ออกมาจากเรือนอ่าคือออกมาสร้างครอบสร้างครัวตัวเองโดยเฉพาะเรียบร้อยแม่นบ่
แม่นน้องเอื้อยสิเว้าความจริงให้ฟังเอื้อยหั้นมีย่าเนาะปู่บ่มีแต่ย่าเพิ่นอยู่นำลูกสาวแต่เอื้อยหั้นลงเฮือนต่างแล้ว
โอ
อ้า
คือว่า
อันนี้
คือว่าครอบครัวของเอื้อยแหละนี่ค่ะเฮือนกันในนี่
อ๋อ
โอ
เถียงนากัน้ในนี่น้องเอ้ย
อา
คือทรัพย์สินเนาะทรัพย์สินของเอื้อยคือมีเท่านี้แม่นบ่
แม่น แม่นเนาะแต่แต่เอื้อยกับอ้ายให้ต้องสู้ต่อ
เจ้า
โอ
ไปถ้าอยากได้กว่านี้เอื้อยกับอ้ายต้องสู้
้ โอ
ถ้าอยากได้เป็นเฮือนเป็นซานอยากได้เป็นดินเป็นดอนต้องสู้ต่อไปสองคนผัวเมีย
้ โอ
อ๋อดิน้นี่ก็ยังบ่แม่นของเอื้อยบ่
แม่นเอื้อยบ่มีดินนะเอ้ย
อ้าว
อ๋อยังปลูกปลูกอยู่นำเพิ่น
ถ้าอยากได้เป็นดินเป็นดอนเอื้อย้ก็ต้องหาต่อไปต้อง
โอ
อ๋อ
สร้างต่อไปกับอ้าย
แต่ว่าดินที่ว่าเอื้อยอยู่แบบนี้น่ะมันเป็นดินที่ว่าเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม
แม่น โอ้เป็นดินโนแล้วก็ดินทรายอีกนี่นะมันเป็น
เป็นดินนูนซื่อ
แม่น
ดินนะของไผนี่
ดินบะ
โดย
ก็เป็นดินของย่าเนาะ
โอ
ของย่า
แต่เพิ่นก็
้
บ่ได้แบ่งลวงหลายดอกเพราะว่าลูกเพิ่นก็หลายคนเนาะลูกหลานเพิ่นเพิ่นก็
แม่
เป็นดิน
แบ่งให้คันเป็นไร่เป็นนาก็เพิ่นก็แบ่งให้ผู้ละไร่สองไร่คือพวกน้องเห็นนั่นแหละลูกเอ้ย
อื
อ่า
ม
ถ้าสิแบ่งลวงหลายเพิ่นก็บ่มี
เนาะ
แม่นแม่น
โดย
แต่ว่าเป็นดินเฮือนก็มีแต่บ่อนเพิ่นปลูกเฮือนเพิ่นกายจากนั้นเพิ่นก็บ่มีคือกันถ้าสิแบ่งให้ลูก
ๆโดย
บัดเพิ่นบ่มี พอแต่มีบ่อนปลูกเฮือนปลูกชานเพิ่นอยู่
โดยก็
จ้าจ้าเนาะ
แนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะบ่าวตาอ่า
แม่
แม่น
หวังว่าสิได้ยินเสียงเอื้อยเพิ่นเนาะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย โดยโอ้ยเนาะสังกะสีมัน
<laughs>
อืม
แบบนี้นี่เอ้าเนาะตกใจแล้วบาดนี้
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
อ่า
ว้ายเนาะ
ให้ละ
โอ้เอาเอาอันนั้นก็ได้เอ่ยเอาไปไว้ก็ได้เนาะ
เออเอาเอาเพิ่นไปนอนไว้
เอาเพิ่น
เอา
อยู่ฮะ
นอนก่อน
ไปนอนก็ได้โอเคโอเค
แม่น
เนาะเอาให้เอื้อยเพิ่นเอา
เนาะ อ่าตอนนี้ก็ได้ทางโอ้ยเป็นจั่งใด
อ่า
วัน
ฮะ
ชื่อหยังผู้นี้น่ะฮะ
วันอยู่
บอกรู้หาชื่อหยังก็
ชื่อหยังนี่ ชื่อหยัง
น้องน้ำเพิ่น
น้องน้ำเพิ่น
โอ
ผู้นั้น้ได้เห็น
มีไพ่บอกอายแล้วลูก
อ่า
ไทยบ่
ไป
โอ
โดย
จักปีแล้วนี่น่ะ
อ่า
้
อันนี้หกปีปลายหน่อย
หกปีปลายเนาะ
อืม
แต่คนน้อย
พ่อพี่น้องเอ้ย
คนน้อย
น้อยเนาะ
คนน้อยอยู่นี่ลูก
เอ้
จ้าอ่ะนั่งอยู่ดีๆ
ยเนาะ
ปีปลายพ่อพี่น้อง
เนาะ
แม่นๆๆ
คนคนน้อยนี่หกปีปลายนี่สองเดือนเจาะนะสองปีปลายนี่
สองปีปลาย
โอ
โด
้
มาเดือนเดือนสองปีที่มานี่ก็ปีสาม
แม่นมี
อ
ปี
มีแต่
ื
ผู้หญิงเบิด
ม
มีแต่ผู้หญิงเบิด
พ่อพี่น้อง
แม่น
แม่นเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แต่ลูกสาว
จ้า ข้าวยังประมาณจักโลเอ้ยข้าวน่ะยังหลายบ่ข้าว
เขาเออบอกอาโก้นางเอ้ยน้อยเดียวนะ
แม่นๆๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูข้าวที่ว่าอุกอุกจกอุกใจนี่เนาะ
<laughs> อ๋อ
ที่ว่าได้ไปอ่า
โอ้ ยังเท่านี้
ยังเท่านี้บ่
แลกเปลี่ยนแม่นบ่
แม่
โอ้ครอบครัวใหญ่คือครอบครัวบอต้านี่บาทเดียวเท่านั้น
แม่น
บาทเดียวบาทเดียว
แล้วนี่
เนาะ
เบิ่งเบิ่งบ่ตาเด้อสิ
เบิ่ง ปานจักโล
โอ้ประมาณห้าห้าหรือว่าหกโลเนาะประมาณ
หอดบ่บ่จิตคำนวณหลายโพดจ้าโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเหียเด้
ยมันสิบวม
<laughs> โอ้ยเหี้ยได้ระวังเด้อเนาะหนักอยู่เด้บ่ตา
เบิ่ง หนักบ่
หนักใด
เฮ้ยมันมุงสองโลบ่จิตเออสองโล
แม่นบ่ อ่ะสองกระสองจ้ะเนาะพ่อพี่เนาะ
<laughs>
โอ
แม่นางเอ้ยได้ปูปลากับคอกินน้ำ
้
อ่า
เพิ่นน้ำเมืองน้ำบาน
แม่นนะ
จ้า
ข้าวนี่คือข้าวอ่าที่ว่าหาปูหาปลาไปขายบ่
แม่นไปขายบ่เทื่อเพิ่นว่าบ่มีเงินได้เอ้ยนางเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
อื
เอ้ยก็ว่าขอเข้านางเอ้ยคันบ่มีเงินก็เอาเป็นข้าว
ม โด
อืม
แต่เพิ่นก็ตักให้ช่องถ้วยบ่
โดเนาะ
ผู้มือหนักก็ตักให้ช่องถ้วยผู้มือเบาก็ถ้วยเดียวนางเอ้ย
โอ
เอา
ปลาพูดหนึ่ง
้
ถ้ามาเงินก็สิบพันกีบ
โอ
อ่า
แม่นแหละเนาะพูดห้นึ่งสิบพันสามพันแล้วป่าเนาะ
เผลอๆช่องพูดสิบห้านางเอ้ย
โอ้
ฮะ
ขายไป
เพิ่นให้ฮะแต่ว่ามีแนวครบให้
ให้เลยเด้
โอ้เนาะ
เนาะ
แม่
โดย
โยเนาะอ่าว่าว่าได้ลูกได้เต้า
ก็อยากมาเบิ่ง
มาเบิ่งบัดแม่นบ่จิตบ่คำมาก่อนน้องให้บ่ตาตกใจได้เนาะขึ้นมาบัด
แม่น มาเยี่ยมมายามเพิ่น <laughs>
เห็นเอื้อยเพิ่นน้ำตาย้อยอยู่โอ้
แม่
แม่น
ยว่าแล้วก็เพิ่นอุกใจเด้อเนาะพี่น้อง
กลุ้มใจอะ
แม่นนาง
อุกใจเรื่องเป็นหนี้เป็นสินนี่
ภูมิใจน้องเอ้ยเป็นหนี้เป็นชินข้าวก็สิกินก็บ่มี
เข้าโรงหมอเนาะ อ่า
คืออ่าประเด็นหลักๆของเอื้อยนี่นี่คืออุกใจเรื่องเป็นหนี้แล้วก็อุกใจเรื่องเขาคิดนี่บ่
แม่นน่ะ
โอ
อื้
อุกใจเรื่องข้าวกินก็เป็นหนี้เป็นชินหมู่
ม อืม
แม่น
เอ้ยอุกใจถึงสิเป็นพี่น้องเพิ่นก็มีครอบมีครัวเนาะเพิ่
แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
นก็ ต้องการเรื่อง
แม่น
แม่นแม่น
เงินเรื่องคำเพิ่นก็อยากแจกจ่าย
อันนี้เนาะอ่าไผๆหรือว่าทางทีมงานเราก็เข้าใจดีอยู่เนาะ
โดย
แม่น
พ่อพี่น้อง
โดยโดยคิดใส่เนาะ
อ่าอย่าๆระวัง
คิด
เอา
หยอกกันอย่าหยอกกัน
ใส่หลายสิ่งหลายแนวเนาะคิดค่อยคิดเงี่ยงเนาะแบบว่า
โดย
แม่น
พอลูกพอเต้าที่นะแม่เพิ่นก็อยู่ไกลเนาะอ่าผู้เป็นแม่เป็นพ่อก็มาก็ลำบากอะนะต่างคนต่างอ่าลำบากพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม
แม่นนะเอ้ย
เงินคำกำแก้วก็มันก็หายากอะนะ
อืม
เอารถเอ้าแม่ก็มาเบิ่งบ่ได้พ่อก็มาเบิ่งบ่ได้แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินอีกเนาะอึดข้าวอึด
อ่า
โอ้
น้ำโอ้ยแต่บ่ปีแต่สิคิดแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
จั่งใดก็เป็นกำลังใจเอื้อยเพิ่นสู้ๆนั่นแหละเนาะถ้าคิด
แม่น
โดยๆ
โดย
โอ้มันถ้าห้ามอ่าความคิดได้นี่ห้วยพออยากหยุดกึกไว้โดนแน่เนาะ
อืม
แม่นนะเอ้ย
อืมโดยๆก็มีแต่เท่านี้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าสิอ่าหยุดแล้วอ่าเรื่องการได้ลูกใน
โดย แม่น
แม่นแม่น
เต้านี้เพิ่นว่าอ่าเพราะว่ามันก็อ่า
อ่าน้องเพิ่นตื่น
บ่มีเนาะ
<laughs> เนาะน้องเพิ่นตื่นแล้ว
แม่
ข้าวน้ำจำปานี่ก็บ่มีแล้วนี่
ให้แง่ๆเลย หรือว่าเพิ่นอยากกินนมกินบ่อยากกินจี้กินนมบ่จัก
แม่น
เนาะ
เนาะแต่เพิ่นอยากกินจี้กินนมก็ให้เพิ่นกินเนาะ
แม่นแม่น
โดย
น้อยเนาะให้แง่ๆอยู่
อืม
แต่บ่ทันป้อนข้าวป้อนหยังติหางอันทิศเดียวหนึง
ยัง
อื
เออเนาะจะพาให้กิน
ม
กินแต่นมเด้เนาะ
ข้าวเด้
โดย
บ่ได้รู้เด้พี่น้องเอ้ยว่าแบบอ่าเอื้อยเพิ่นได้แล้วเนาะอ่าเรื่องลูกนี่
แม่โอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มา
นะ
อ่าจั่งใดบ่าวแสนเพิ่น
มีเวียกเนาะอ่า
มีแนวมาให้อ่ากับครอบครัวเอลีเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นก็เลยถือเอาโอกาสนี้แหละเอ่ยมาเยี่ยมมายามว่าว่า
อ่า อ่าบัดมื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อที่ว่าพายุเข้าแน่เนาะฟ้าลงฝนตกพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมอยาก
อ่า
อืม
อยากนั่ง
โอ้ยเนาะ
โดยๆ อ้าวเบิ่งเด้อเนาะ
มื้อใดจะผูกคุมผูกแขนเอื้อย
เอ้ยว่าสิปลูกวิทพายุนี่แหละเอ้ยว่าสิไป
โอ
อืม้
หาต่อเอาไก่น้ำเอื้อยแล้วก็มาผูกแขนสู่ไปน้ำเอื้อยแล้วมาผูก
จ้า อืมเนาะ เพราะ แม่พออยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
จ้าเอ้าแต่ว่าฮู้ก็สิมาร่วมนำเด้อเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าพออยู่ดีมี
แม่นแม่น
มื้อใดเอื้อยเอาแน่แน่นอนคือมื้อใด
แฮงเนาะ ผูกหักเต้าหับขวัญ
เอื้อยก็ยังบ่แน่นอนนางเอ้ยถ้าว่าฝนเซาตกมื้ออื่นก็คือว่าเป็นมื้ออื่นถ้าฝนบ่เซาตกก็พังเบิ่งมื้อ
แม่น อ๋อ
อ้าวสำหรับพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อเอื้อยเด้อเนาะ
ใด
โดย
โอ้ย
อ่ามามื้อนี้ก็ทางน้องเองก็บ่ได้อ่าซื้อขนมอ่าขนมมาเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
แม่นนะ
แม่นๆจังใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าอ่าคือเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่าทำ
มีแต่ว่าเนาะมือผูกแขนเพิ่นมาก็จังอ่าเนาะสิซื้อของฝากของต้อน
แม่นๆๆ แม่นๆๆ
แม่นแม่น
มาให้น้องเพิ่นใหม่โอ้ยเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะ
เออ นะ
โดยเออ
น้องเองก็คือสิได้ขอตัวอ่าจบคลิปเนาะอ่าพาพ่อแม่พี่น้องกลับได้บัดนี้ก็ได้เนาะ
จ้าจ้า
โดย
อ่าจัง
ขอให้พวกน้องอยู่ดีมีแฮงนะนางเด้อ
โดย
ขอให้ตลอดปลอดภัยให้พวกน้องหันหา ก็ให้ได้พัฒนาสิ่งใดขอให้น้องได้สิ่งนั้นเด้อน้องเด้
โ
อ
ส
ด
เด้อ
าธุ
ยโดย
สงสารเอื้อยเด้อ
โดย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 อ่ะสวัสดีเด้อเนาะคือสิประมาณนี้จังได๋จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้และก็
โดยโดย
แม่น
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อเนาะโอ
แม่น
ส
เคเฮาสบา
โดย
า
ยดี
สบายดี
โดยเนาะเอาสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
โดยพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะอ่าทางบ่คำก็ได้มาแสดงความยินดีนำเอื้อยเพิ่นว่าพี่น้องที่ว่าเพิ่นได้สมาชิกใหม่ขึ้นมาเพิ่มอีกอ้าพ่อแม่พี่น้องมีแต่ลูกสาวพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีนำเพิ่นอ้าก็คือสิได้ขอตัวกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่คำเนาะท้ายนี้เนาะบ่คำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อย่าอยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อท้ายนี้เนาะบ่คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้บ๊ายบายฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย